หากคุณกำลังมองหา coin สำหรับ FC ยี่สิบสี่ แล้วก็ต้องนี่เลย สิบห้า Coin Thailand ใช้ระบบ Comfort Trade ไม่ต้องกลัวโดนแบนหรือเตือน ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เอยโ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 ยสวัสดีสวีดัตครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Juniorstellios นะครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาแชร์ setting สำหรับ FC ยี่สิบสี่ นะครับผมก็อ่า setting เนี้ยผมลองใช้มา สาม วันแล้ว ผมก็รู้สึกว่ามันลงตัวนะสำหรับผมนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ setting Customize Control วันนี้ผมแชร์ได้นะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าคุณลองเล่นเองอะนะครับ แล้วก็ถ้าคุณเป็นฟีฟ่าจ๋าคุณปรับตามที่คุณชอบเลยครับ อันนี้นะ อันนี้ไม่ไม่ก๊อปหรือว่าจะลองก๊อปไปเล่นดูก็ได้ครับ อันนี้ความความชอบส่วนตัวนะครับผมอันนี้ผมก็แชร์ได้แค่นี้นะนะครับ ที่ผมอยากจะมาแชร์แบบเข้าผิดเข้าผิด ที่ผมอยากจะมาแชร์ตรงตัวเลยก็คือเกม setting นะครับที่ผมลองมานะครับ preset อันนี้ถ้าเล่นเอ่อ offline mode มันจะเป็น custom นะครับ auto shot มี แต่ว่าถ้าเป็นเอ่อเล่นกับออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นโหมดเล่นอะไรก็ตามนะครับที่เป็น online season หรือว่า Ultimate Team ก็ได้จะเป็น Competitive นะครับก็ auto lock ไว้เลยนะครับ Shot Assisted Assisted ไว้นะครับ Time Finishing ถ้าคุณเอ่อเป็นคนยิงติดเขียวเอ่ออยากลองฝึกดูก็ on ไว้นะครับแต่ผมแนะนำว่า on ไว้แหละสำหรับมือใหม่ด้วย เพราะว่าให้ฝึกไว้นะ ไม่ต้องกลัวครับ มันจะติดแดงแน่นอนครับ pro player ก็ติดแดงครับไม่ต้องไปกังวลครับ มีแพ้มีชนะครับเกมนี้นะครับ <coughs> มาถึง passing นะสำคัญมากเลยครับอันนี้ผมอยากจะพูดถึงตัว สาม ตัวนี้เป็นหลักนะ ตรงนี้มันปรับเป็น semi อยู่แล้วนะครับผมก็ปรับเหมือนเดิม ground pass อันนี้ assisted cross assistance ผมลองเป็น semi ผมรู้สึกว่ามันก็โอเคนะ แต่ผมลองปรับเป็น assisted แล้วผมรู้สึกว่ามันดีกว่าจริงๆนะครับอยากให้เป็น assisted ไว้ เพราะว่าเวลาเราผมเป็นคนทำ German cross อยู่แล้ว เมื่อวานผมทำไปได้ติดบ่อยค่อนข้างบ่อย แต่ว่าจบสกอร์ไม่ค่อยได้นะครับผมเพราะว่าผู้เล่นที่ผมส่งขึ้นไปหน้าเนี่ยมัน control บอลได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าเข้าเป้าไป สอง ลูกแล้วก็ยิงเข้าไปแล้วผมรู้สึกว่าโอเค assistance อันนี้เป็น assisted ไว้ดีกว่านะครับผมว่ามันจะช่วยได้เยอะ ถ้าคุณอยากจะลองฝึกดู semi ก็โอเคนะ มันจะไปตามที่ถ้าคุณกด O ไป สอง สองจุดห้า หลอดมันก็จะไปตามนั้นเลยนะครับผมไปเสาไกลคุณเล็งไปเสาไกลก็จะไปตามนั้น แต่ว่ามันไม่ค่อยเสถียรนะบางทีมันก็จะเลยไปด้านบนสุดเลยอ่ะนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมอยากให้เป็น assisted ไว้นะครับ lob pass assisted อันนี้อ่า assisted ไว้นะครับ pass receiver lock อันนี้เป็น late ตลอดนะนะครับผมไม่มี animation start หรือว่าอะไรก็ตามเป็น late ไว้นะครับ precision pass sensitivity อันเนี้ยมันเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เข้ามา ดังนั้นเนี่ยผมปรับเป็น normal ไว้ ผมยังไม่เคยลอง high นะผมผมผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมว่าปรับเป็น normal ดีกว่าสำหรับ patch แรกนะครับผม Clearance assistance clearance assistance อันนี้สำหรับ defending นะครับ เป็น directional นะ ถ้าเป็น classic เนี่ย มันจะเคลียร์ไปในพื้นที่ที่มันปลอดภัยที่สุด ถ้าเป็น directional เนี่ย มันจะเคลียร์ตามเราต้องการ พื้นที่เราต้องการนะครับผม ประมาณนี้นะ ส่วน defending อันเนี้ยผมลอง advance ไปนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผมจะมา ก่อนที่จะทำวิดีโอนี้ออกมา ผมรู้สึกว่ายังไงก็ตามเนี่ย Tactical Defending ก็ให้กลิ่นกลิ่นอายของ FIFA เก่านะครับผมแต่ก็ปรับเป็น Tactical Defending ไว้นะ ถ้า Advanced Defending เนี่ยมันก็ขึ้นชื่อเลยว่า Advanced จริงๆนะครับมันจะมีความยากในการแบบว่า jogging เหมือนเดิมครับแต่ว่าในการ tackle อย่างเงี้ย Animation ไม่ค่อยถูกอ่ะมันวืดบ่อยมากเลยไม่รู้เป็นไรนะครับผมแนะนำเป็น Tactical ไว้ Pass Block อันนี้ on ไว้นะครับเราต้องการให้ เอ ไอ ช่วยในการบล็อกบอลนะครับ Auto Switching อันนี้ on air balls แล้วก็ loose balls นะครับผม auto switching อันเนี้ยมันจะเปลี่ยนตัวไปในภาวะฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ ในพื้นที่สมมติว่าแบบว่าหน้าประตูแล้วเราเราจะวิ่งตามเขาอย่างเงี้ยเราไม่เปลี่ยนตัวไปมันจะเปลี่ยนตัวไปให้ หรือว่าแบบลูกกลางอากาศเราไม่เปลี่ยนตัวไป มันจะเปลี่ยนตัวไปให้ ให้เราเคลียร์ให้เอ่อ auto switching move distance อันนี้ผมปรับเป็น none นะสำหรับใครที่ต้องการที่แบบว่าบีบพื้นที่เร็วๆ teammate contain กด อาร์ สอง กด อาร์ หนึ่ง มันโฮนานขึ้น ปรับเป็น high ไว้ หรือว่าเป็น low ไว้ก็ได้ครับ มันไม่ไม่ไม่ต่างกันขนาดนั้น low ก็เอ่อมันจะมีระยะเวลาในการใช้ในการโฮผู้เล่นน่ะน้อยลงมากกว่า high นะครับ แต่ผมปรับเป็น none มันดีสุดแล้ว เพราะว่ามันจะประคองผู้เล่นดีสุดนะครับ ไม่เข้าสู่สุ่มสี่สุ่มห้าให้มันหลุดตำแหน่งนะครับผม Right Stick Switching อันนี้เป็นคลาสสิกไว้นะครับ เหมือน part ที่แล้วเลยครับ อันนี้ อันนี้ก็เป็น Player Relative นะครับ ส่วน Right Stick Switching Sensitivity อันเนี้ยผมปรับเป็น ห้า นะ ผมมั่นใจว่ามันเป็น สี่ มาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าผมมีปัญหาในการเล่นเกมรับตรง switching นิดนึงนะ มันไปช้ามาก ผมกด แอล หนึ่ง บ่อยมากเลยช่วงแรกนะครับ ตอนนี้ผมค่อนข้างชินแล้ว ผมลองปรับเป็นเอ่อเจ็ด แปด ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งแม่งรู้สึกว่ามันมันเร็วเกินไปอ่ะ มันเร็วจนแบบว่าผมต้องเปลี่ยนตัวแบบกลับกลับไปมาแล้วประมาณนี้ผมรู้สึกว่า ห้า โอเคนะ มันเปลี่ยนไปแล้ว ผมรู้สึกว่ามันพอๆกับภาคก่อนๆที่ผ่านมา ก็คือปรับไปทีนึงก็จะไปแบบ ตอบสนองดีอ่ะพูดง่ายๆนะครับผมก็ลองไว้ ห้า ดู ถ้าใครอยากจะให้มันเร็วขึ้นก็ลองปรับดูครับ ลองเล่นดูนะครับ เราจะได้รู้แต่ว่าผมรู้สึกว่า ห้า มัน perfect ละ Next player switching นะครับ เป็นคลาสสิกไว้ player lock ก็ on ไว้นะครับมาฝึกไว้ดีกว่าไว้ player lock อะนะครับผมก็เอ่อมันจะมีส่วนช่วยในการเล่นเกมรุกได้ดีขึ้นนะครับ ตัวผู้เล่นที่มันอยู่ในพื้นที่แคบเรา player lock แอล หนึ่ง อาร์ สาม แล้วก็กด อาร์ สาม เลื่อนไปหาตัวที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ พื้นที่แคบมาพื้นที่ว่างเอ่อเปลี่ยนตัวไปมาอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยให้คู่แข่งมันหลง หรือว่าช่วยให้เรามีพื้นที่เล่นมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ช่วยได้เยอะนะครับ Icon Switching อันเนี้ยผมไม่ชอบนะเวลาเรากด อาร์ สาม แล้วมันจะขึ้นแบบว่า Analog ซ้ายบนล่างให้มันปรับตัวไปหาตัวผู้เล่นที่เราต้องการนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเค ผมไม่ชอบที่มันมีหัวเยอะๆนะครับแต่ถ้าคุณชอบคุณ on ไว้เลยครับแต่ผมแนะนำว่าเป็น off ดีกว่า ปัดด้วย อาร์ สาม ดีกว่าครับนะฮะเสถียรมากกว่านะเกมนี้ผู้เล่นที่เป็นกองหลังอะต้องนิ่งๆไว้ด้วยนะพยายามปรับไปตอนที่เขาจะเล่นท่าหรือว่าจะยิงแล้วนะครับผมปรับไปก่อนเนี่ยรู้สึกว่ามัน มันเหวอง่ายมากเว้ยภาคเนี้ยส่วน dribbling นะครับ dribbling อันเนี้ยมันเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่เข้ามานะทุกคนนะครับ orbit dribbling มันคือการกด แอล หนึ่ง แอล สอง แล้วก็กด left stick นะครับประมาณนี้มันจะเอาตัวหันหลังให้กับตัวผู้เล่นคู่ต่อสู้แล้วก็บังบอลให้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยไปเร็วมากนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคอ่ะมันรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเว้ยในการเจอเกมตึงผมรู้สึกว่าถ้าเขาเข้ามาเร็วยังไงก็เสียบอลอยู่ดีอ่ะเออดังนั้นผมว่าเลยรู้สึกว่ากด off ไปเลยมัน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 ไม่มีความช่วยในการแบบ มัน อะไรเยอะแยะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็น Agile Dribbling เป็นอะไรที่มันแบบว่าเป็นฟีเจอร์ที่แบบว่าช่วยในการส่งเสริมเรื่องเรื่องการเลี้ยงบอลไปแดนหน้า แทนที่จะอยู่นิ่งๆ แล้วก็ orbit ก็คือแบบว่าหมุน รอบตัวตัวเองอะไรประมาณนี้สามร้อยหกสิบองศาผมไม่ช่วยอะไรเลยครับนะฮะ goalkeeper เนี้ยเป็น assisted ไว้นะครับ ส่วน controller preferences อันเนี้ยกด off หมดเลยนะ off หมดเลยนะครับ ถ้าคุณอยากมี vibration หรือไข่สั่นอะไรก็ตามเนี่ย ตรงจอยเนี่ยกด on ไว้ก็ได้ intense กด enhance กดอ่า classic ก็ได้ครับ แต่ผมกด off ไว้ผมไม่ชอบเวลากดส่งแล้วมันจะมีแบบกระตุกกระตุก ผมไม่ชอบสั่นๆนะครับ มาถึง Camera นะ Match อันนี้ผมไม่ยุ่งเกี่ยวนะ Camera เนี้ยขึ้นอยู่กับคุณเลยว่าคุณชอบแบบไหนนะครับ ผมชอบ Co-op ผมเคยเล่น Tele Broadcast ผมเคยเล่นตัว Tele ปกติ ผมรู้สึกว่า Co-op อ่ะ มุมมันสูง แล้วมันเล่นง่ายมากๆครับนะฮะในการมองหาตัวผู้เล่นแบบทั่วสนามอะไรประมาณนี้หาตัวผู้เล่นง่ายเล่นง่ายยิ่งขึ้นมากกว่า Tele Broadcast นะครับขึ้นอยู่กับความชอบคุณนะ ถ้าคุณชอบ Tele เล่นไปเลยครับไม่มีไม่มีตายตัวว่าคุณต้องเล่นเหมือนผมนะครับผมประมาณนี้นะ ถ้าคุณเล่นเหมือนผมลองปรับประมาณนี้ดูครับผมผมชอบนะ รู้สึกว่ามันโอเค power shot zoom ก็ off ไว้นะครับมาถึง Visual อันนี้สำคัญมากนะ ผมอยากจะมาแชร์ด้วย เพราะว่าฟีเจอร์ใหม่เข้ามาเยอะมากสำหรับพวก Play Style Plus อันนี้แล้วแต่คุณเลยครับ Player Name อะไรพวกนี้ก็ขึ้นชื่อคุณหรือว่าจะเป็น Indicator Player Name ชื่อนักเตะก็ได้ แต่ผมออชอบดูว่าผมเล่นกับใครอยู่ Play Style Plus overhead indicators อันนี้ก็ on ไว้ผมอยากจะรู้ว่า นักเตะใช้ Play Style Plus perk นั้นตอนไหนบ้าง Next Player Indicator อันนี้กด off ไว้นะครับผม Next Player Next Player Indicator คืออะไร มันจะขึ้น สามเหลี่ยม กับตัวข้างๆที่เราคุมอยู่ ดังนั้นเนี่ย หลายๆคนถามเข้ามาว่าพี่ผมหาไม่เจอใน gameplay ว่ะไม่มีแล้วมาอยู่ใน Visual แทนนะครับ อันนี้นะ Base Player ก็ off ไว้ อะไรที่มันขึ้นมาแบบรบกวนสายตาคุณในการเล่นคุณภาพในการเล่นผมกด off ไปเลยนะนะครับ Hold to skip ก็ off ไว้ครับ มันรำคาญนะครับผม Time Score Display อันนี้ก็ต้องขึ้นมาอยู่แล้วว่า Time เวลามันถึงตอนไหนแล้ว จะได้ดูว่าเราควรบุกเราควร defense ตอนไหน เราควรปรับเปลี่ยนตอนไหนเนาะนะครับผม Score Clock Down อันนี้คนถามผมมาเยอะมันคืออะไร มันคือการเปลี่ยนตัวผู้เล่นน่ะมันจะไม่ขึ้นมานะครับด้านซ้ายบนน่ะจะไม่บังทัศนวิสัยในการในการเล่นคุณนะครับ Precision Pass กับ Shot คืออะไร Precision Pass ถ้าคุณกด อาร์ สอง อ่ะแล้วคุณจะแบบเปิดแบบ Lob Driven Pass มันจะไม่ใช่แล้วนะอันนี้ฟีเจอร์เนี้ยมันตัดออกไปนะครับ Precision Pass อันนี้ก็เข้ามาเป็นฟีเจอร์ใหม่ในการล็อก passing ของคุณให้ไปตรงตัวผู้เล่นเราต้องการนะครับหรือว่าพื้นที่ว่างนะครับผมก็ลองดูครับใครอยากจะเล่นใครอยากจะอะไรก็ลองดูแต่ผมกด off ไว้ ผมรู้สึกว่าผมจะฝึกแบบว่า แบบคนตาบอดอะก็คือแบบว่าลองกด R อาร์ สอง แล้วก็ O ดูซิแบบประมาณนี้ สาม หลอดไปถึงตัวไหม หรือว่าแบบชิปเหมือนท่าทางเหมือนชิปไปให้แบบเล่นต่ออะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนด้านล่างนะครับผมอันนี้ก็ปรับตามที่ของผมเลย default default ไปนะครับผมเอ่อส่วน scrolling lineup อันนี้ก็ off ไว้ผมไม่ชอบเลยครับ scrolling lineup อันนี้มันปิดได้ก็ดีมากนะครับ connection อันนี้ก็เป็นเป็น connection indicators only input อันนี้เป็น input overlay คือ joystick ขึ้นมุมขวาบนนะครับ ใครที่ไม่เป็น stream หรือว่าอะไรก็กด off เพราะว่ามันจะรบกวนสายตาคุณในการเล่นนิดนึงนะ ในการบุกด้านขวาอะไรประมาณนี้ในการ defense ด้วยอาจจะไม่เห็นนะครับ ดังนั้นเนี่ย input input only สำหรับผมนะครับแต่ promotion inside overlay เนี่ยเอาจริงๆนะผมกด off นะครับผมเพราะว่ามันจะขึ้นแบบเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลเปอร์เซ็นต์การครองบอลเปอร์เซ็นต์การได้ประตูได้เยอะไปหมดอะนะครับ มันรบกวนสายตาคุณในการเล่นนะ เวลาบอลออกข้างมันจะขึ้นมาให้ ซึ่งมันแบบไม่มีความจำเป็นเลยครับนะฮะมันมันจะสนุกอินถ้าคุณเล่นเล่นแบบ career mode อะนะฮะเล่นออฟไลน์มันสนุกมาก ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ครับสำหรับตัว game setting ทั้งหมดที่ผมอยากจะแชร์นะครับผมถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาในคลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านเข้าไปตอบให้นะครับผมแล้วก็ผม stream ทุกวันเวลาสามทุ่มตรงนะ ไว้เจอกันคืนนี้ด้วยนะครับผมวันจันทร์นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอด แล้วก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับผมคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะออกมาเรื่อยๆนะสำหรับคอนเทนต์ดีๆ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะฮะทุกคนนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายฮะ